นี่เป็นคำบอกเล่าจากนักโทษชายโอวตี๋ แซ่โค้ว เมื่อปี 2516 ขณะนั้นอายุ 35 ปี รับโทษอยู่ที่เรือนจำบางขวาง ในความผิดฐานฆ่าคนตาย ครั้งหนึ่งเขาพูดกับคิมว่า เขาจะไปทำงานชิ้นใหญ่สักครั้งหนึ่ง คงจะมีเงินใช้อีกนาน คิมถามเขาว่างานที่ว่านั้นคืออะไร เขาบอกว่ามีแผนการที่จะทำการปล้นธนาคาร คิมร้องสวนออกมาอย่างตกใจ แล้วก็โผล่เข้ามาซบที่อกร้องไห้ แล้วพูดอ้อนวอนทั้งน้ำตาให้เขาเลิกคิดทำชั่ว เท่าที่ทำก็ชั่วมากอยู่แล้ว ขอให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เงินทองของคิมที่มีอยู่เวลานี้มีเท่าไหร่ คิมจะมอบให้เขาหมด แล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่หากินในทางสุจริต ไปให้ไกลที่ไม่มีใครรู้จักเรา เขากอดเธอไว้ด้วยความเห็นใจและสงสาร ได้แต่ปลอบไม่ให้เธอร้องไห้เท่านั้น เพราะเขาไม่ยอมล้มเลิกแผนการที่คิดจะปล้นธนาคาร เมื่อเธอเห็นว่าเขาไม่รับปาก เธอก็ยิ่งร้องไห้สะอึกสะอื้น เขาฟังคิมพูดแล้วก็ใจอ่อน เกิดความสงสารขึ้นอย่างจับใจ แม้เขาจะใจแข็งเพียงไร เมื่อเห็นดวงตาซื่อๆน้ำตาก็นองหน้า เขาจ้องหน้าคิมแล้วพยักหน้าให้รู้ว่า เขาตกลงตามที่เธอร้องขอแล้ว คิมดีใจมาก เมื่อเห็นคิมดีใจหายเศร้า เขาเองก็พลอยสบายใจไปด้วย เขาไม่ยอมรับเงินที่คิมให้ใช้ เพราะถือศักดิ์ศรีว่า เขาไม่มีนิสัยเป็นแมงดาที่เที่ยวเกาะแมงดาตัวเมียหาเลี้ยง ต่อมาเขาก็ก่อคดีขึ้นอีก ต้องหลบไปอยู่จังหวัดชลบุรี แต่อยู่ได้ไม่นานก็เกิดเรื่อง ต้องกลับมาหลบอยู่ที่กรุงเทพอีก ครั้งนี้เขากลับมากรุงเทพแต่ไม่พบคิม เขาได้ไปหาเพื่อนผู้หนึ่ง เพื่อนคนนี้รู้จักเบาะแสของคิมว่าไปอยู่ที่ไหน เพราะเขาให้คอยดูอยู่เสมอ เพื่อนเขาได้พาไปถึงที่อยู่ของคิมแถวสามย่านซอยจุฬา ถามคนใกล้ชิดก็บอกว่าไม่อยู่ ไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหน เขาคอยอยู่พักใหญ่ก็ไม่เห็นคิม จึงกลับมาค้างที่บ้านอาเซียถนนสุริวงศ์ รุ่งเช้าเขากลับไปหาคิมที่บ้านนั้นอีก เขาได้เข้าไปถึงห้องชั้นบนที่คิมนอน คิมเห็นก็ตกใจและโผล่เข้าซบหน้าลงกับอกแล้วร้องไห้ คิมเล่าให้ฟังว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคิมนับถือมาก แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ซื่อ ได้หลอกลวงคิมให้ไปทำงานเป็นผู้หญิงเต้นระบำ แล้วก็ยังพาไปขายตัว ทั้งยังได้ขโมยเครื่องเพชรและเงินอีก 20,000 บาท เขาได้ฟังอย่างนั้นก็เหมือนมีมีดมาทิ่มแทงหัวใจ เขากัดฟันร้องออกมาด้วยความโกรธ อีนางคนนี้มันอยู่ที่ไหน กูจะตามล่ามันให้ได้ คิมเห็นเขาโกรธมาก รู้ว่าเขาพูดจริงทำจริงเช่นนั้นก็ตกใจ ร้องขอว่าอย่าได้ไปฆ่าเขาเลย เมื่อพูดถึงความผิดแล้วคิมก็มีความผิดเหมือนกัน ที่เชื่อคนง่ายไว้ใจเขาจึงถูกหลอก เงินทองที่มันเอาไปก็ช่างมันเถิด หาเอาใหม่ได้ เขาทำเป็นสงบเพราะกลัวคิมจะเสียใจและไม่มีความสุขแต่ภายในนั้นเป็นเดือดเป็นแค้น คิดว่าถ้าไม่ได้ฆ่าไอ้ผู้หญิงคนนี้แล้ว ชาตินี้คงไม่หายแค้น มันทำลายหัวใจที่เขารักและหวงแหน เวลานั้นเขาระงับใจแต่ภายนอกทำจิตใจให้สงบเพื่อให้คิมตายใจ เมื่อเร่งให้คิมล้างหน้าแล้วก็รวบรวมสิ่งของจำเป็นที่ต้องใช้ ขึ้นรถแท็กซี่ไปบ้านพ่อตาของเพื่อน เขาซ่อนตัวอยู่ที่บ้านพักนั้นระยะหนึ่ง ได้รับความสะดวกสบายทางร่างกาย แต่จิตใจนั้นไม่มีความสุขเลย เขาเคยปลอมตัวไปเที่ยวดูการปั้นหม้อแถวเมืองนนท์ และผ่านไปเห็นกำแพงคุกบางขวาง แล้วก็นึกสะดุ้งกลัวขึ้นมาเพราะรู้ว่าตัวเองมีคดีความผิดอยู่ไม่น้อย ต่อมาเขากับคิมก็ได้ไปเช่าบ้านอยู่ที่ปากคลองบางกรวย เพราะไม่อยากให้เป็นภาระแก่เจ้าของบ้าน ต่อมามีคนติดต่อว่าจ้างให้ทำงาน เขาตกลงที่จะรับงานชิ้นนั้น จึงได้จัดการให้คิมไปคอยเขาที่หาดใหญ่ เมื่องานสำเร็จคงจะมีเงินใช้จ่ายพอเพียง ที่จะพากันเข้าไปอยู่ในเขตแดนมาลายู และไปอยู่สิงคโปร์ด้วยกัน เมื่อเขาจัดการพาคิมไปพักที่หาดใหญ่แล้ว เขาก็กลับมายังกรุงเทพ เที่ยวหาซื้อปืนคู่มือ ไปดูอยู่ 4-5 กระบอกแต่ก็ยังไม่ถูกใจ ภายหลังไปได้ปืนบาเรตต้า ปืนกระบอกนี้เป็นของเจ้าพ่อบางนกแขวก ลูกน้องนำมาขายให้แก่สารวัตรทหารและหลบหนีไป เขาซื้อปืนกระบอกนี้มาในราคา 2,400 บาท คนชี้เป้าในนัดวันเวลาไปดูเหยื่อสังหาร นายปิงเจกเง็กหรือเสียราชางิวเพื่อจะได้ยิงไม่ผิดตัว เมื่อถึงกำหนดวันสังหาร เขาได้นั่งคอยเวลา สั่งเหล้าแม่โขงมา2 กง เอาน้ำเป๊ปซี่ผสมลงไป2 ขวด ที่ร้านอาหารและเครื่องดื่มหน้าห้างขายจากซิงเกอร์ถนนสี่พระยา เขานั่งดื่มอยู่อย่างสงบ และใช้ความคิดหาทางหนีทีไล่ พอดีกับที่สายของเขาเข้ามารายงานว่า เสียราชางิ้วกำลังจะผ่านมาเพราะรถเสีย โดยนั่งรถสามล้อมา เขาเตรียมตัวเตรียมใจอย่างตื่นเต้นที่จะได้ฆ่าคน มือกุมปืนพกในกระเป๋าที่ขึ้นลำไว้เรียบร้อยแล้ว เขารีบจ่ายเงินค่าเครื่องดื่มและรีบเดินออกไปจากร้าน เพื่อป้องกันผู้คนสงสัย คอยอยู่ไม่นานเพียงครู่เดียว เสียราชางิ้วก็นั่งรถสามล้อกำลังจะผ่านหน้าเขาไป ความจริงตั้งแต่เขาฆ่าคนมา เขายังไม่เคยยิงคนข้างหลัง แต่ครั้งนี้มันจำเป็นเพราะรถจักรยานสามล้อถีบเร็วมาก เขาต้องเอาปืนจี้หลังเสียปิงเจ็กเง็กตรงหัวใจ ราชางิ้วเห็นกระบอกปืนจ่อก็ตกใจแทบสิ้นสติ เขารีบเหนี่ยวไกปืนลั่นกระสุนไปในระยะเผาขน อาเสียปิงเจ๊กเง็กกลิ้งลงจากสามล้อ เวลานั้นผู้เห็นเหตุการณ์ต่างก็ตกตะลึง แม้แต่สามล้อเองก็ยังไม่ทันตั้งตัว เมื่อได้ยินเสียงปืนคนถีบสามล้อก็หันมามอง เห็นเสียราชางิ้วตัวอ่อนเปียกร่วงลงมากองอยู่ข้างล่าง เลือดไหลออกมาจากแผลที่ถูกยิง คนถีบสามล้อตกใจอ้าปากค้าง ยืนตะลึงตัวแข็ง เขาเลยถือโอกาสที่ผู้คนกำลังแตกตื่นหนีออกจากที่เกิดเหตุ เขาหนีเข้าไปในตรอกวัดแก้วแจ่มฟ้า ซึ่งทางนั้นสามารถทะลุออกไปได้หลายทาง ช่วงนั้นโรงเรียนกำลังเลิกพอดี เขาเดินปะปนกับผู้คนอย่างสบายใจไม่รีบร้อน เมื่อเดินมาถึงรถยนต์ที่จอดรอ คนขับก็รีบพาเขาออกจากบริเวณนั้นทันที วันนั้นเขาได้หลบไปอยู่ที่บ้านพักของคนจ้างวาน ต่อจากนั้นเขาก็คิดว่า ควรไปจัดการกับผู้หญิงที่หลอกลวงคิม จัดการให้มันสิ้นความแค้น แม้คิมจะขอร้องมาให้ฆ่า และไม่ยอมบอกว่าหญิงชั่วคนนั้นเป็นใคร แต่เขาก็สืบจนรู้ตัว เขารีบขึ้นรถไปที่บ้านของหญิงใจชั่วคนนั้นที่อยู่แถวซอยจุฬา เมื่อขึ้นไปบนบ้านก็เห็นตัวการที่ชักนำหลอกลวงคิมอยู่คนเดียว เขาเห็นแล้วก็เกิดความแค้น โกรธจนไม่สามารถจะพูดอะไรออกมาได้ แม้คิมจะนับถือเรียกว่าพี่แล้วก็ยังทำ นอกจากหลอกลวงให้คิมเสียหายขายตัวแล้ว ยังขโมยแหวนเพชรและเข็มขัดหน้า และเงินอีก 20,000 บาท เขากัดฟันยกปืนขึ้นจ่อด้วยความแค้น หญิงใจชั่วตกใจกลัว เห็นว่าเขาเอาจริงก็ร้องขอชีวิต แต่เขามีแต่ความแค้นอยากแต่จะฆ่า เขาตวาดออกไปว่ามันสายเสียแล้ว เขาลั่นกระสุนออกไป เสียงร้องโอยคำเดียวจากนั้นร่างก็ฟุบลงดิ้นทุรนทุราย และแน่นิ่งลงกับพื้นตรงนั้น เขานึกในใจว่าคงตายสนิทจึงไม่ได้ยิงซ้ำ เพราะกลัวเสียงปืนจะทำให้ชาวบ้านพากันแตกตื่น จะทำให้การหนีลำบาก จากนั้นเขาก็นั่งรถสองแถวเล็กไปบางแค เมื่อถึงบางแคผู้โดยสารลงหมด เขาได้ว่าจ้างคนขับรถให้ไปส่งที่สถานีรถไฟราชบุรี จากนั้นก็รีบซื้อตั๋วรถไฟด่วนไปที่หาดใหญ่ เมื่อไปถึงหาดใหญ่ก็ไม่พบคิม จึงนั่งแท็กซี่จากหาดใหญ่ไปตามหาที่สงขลา พอกลับมาถึงหาดใหญ่ก็ได้พบคิม จึงได้เตรียมตัวที่จะเดินทางเข้าปีนัง เขาเล่าเรื่องยิงผู้หญิงที่เป็นตัวการหลอกลวงคิมให้คิมฟัง คิมรู้เรื่องก็ตกใจและโกรธเขามาก แม้คิมจะโกรธเขาเพียงใด เธอก็ไม่เคยว่ากล่าวด้วยคำหยาบคายล่วงเกินเลย เธอได้แต่ตำหนิตัวเองที่หลงรักเขาจนถอนตัวไม่ขึ้น อีก3 วันต่อมามีผู้ใหญ่จากกรุงเทพไปหาเขาที่หาดใหญ่ ส่งข่าวเกี่ยวกับการฆ่าราชางิ้ว และหญิงใจชั่วที่หลอกลวงคิม หญิงคนนั้นไม่ตายเพียงแต่บาดเจ็บสาหัสสลบไปเท่านั้น บัดนี้หมอได้รักษาจนหายสามารถพูดได้ และให้การกับตำรวจเป็นพยานคนสำคัญ เป็นต้นเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสาวไปถึงการฆ่าราชางิ้วด้วย เขาฟังแล้วก็สะดุ้งตกใจนึกตำหนิตัวเองที่ประมาทไม่ยิงซ้ำ ไม่อย่างนั้นเรื่องราวคงไม่ลุกลามบานปลายใหญ่โต แต่นึกไปแล้วก็คงเป็นเพราะกรรมที่ตามสนอง เมื่อถึงเวลาก็หนีไม่พ้น นอกจากนี้เมียของอาเซียราชางิ้ว ก็ยังประกาศให้รางวัลนำจับเป็นเงิน 20,000 บาท แก่ผู้ที่จับตัวคนฆ่าสามีได้ ทางตำรวจได้จับเพื่อนผู้มีพระคุณของเขาไปซ้อม เพื่อบังคับให้บอกที่หลบซ่อนของเขา เขารู้สึกโกรธมากเพราะเพื่อนคนนี้ไม่รู้เรื่องความเคลื่อนไหวของเขาเลย เพื่อนผู้มีพระคุณต้องมารับกรรมเพราะเขาเป็นต้นเหตุ เจ้าหน้าที่เที่ยวสืบจนรู้ว่าเขาหลบไปที่แห่งใดบ้านของใคร เจ้าของบ้านที่เคยให้เขาพักอาศัยต่างก็ได้รับความเดือดร้อน เพราะจะต้องถูกนำตัวไปสอบสวน เขาตั้งใจว่าหากถูกจับได้จะต้องซักทอดว่า เมียของเสียราชางิ้วเป็นคนจ้างวานให้ยิงผัวตัวเอง ทางผู้ใหญ่ได้แนะนำให้เขาหลบไปอยู่กรุงเทพ เพราะทางหาดใหญ่ไม่สู้จะปลอดภัยนัก เขาคิดดูแล้วก็ดีเหมือนกัน จะได้จัดการกับสิ่งที่ค้างอยู่ให้เสร็จ การเดินทางไปมาเลเซียจึงต้องยกเลิก เพราะเป็นการไม่ปลอดภัยเสียแล้ว เจ้าหน้าที่คงจะโทรเลขสั่งสกัดจับตัวเขาไปทั่วแล้ว ถ้าเขาหนีออกนอกประเทศ อาจจะถูกเจ้าหน้าที่ไทยคอยจับตรงด่านออกไปนอกประเทศ หากหนีไปได้ก็อาจจะถูกตำรวจมาเลเซีย หรือทางการสิงคโปร์จับตัวได้ คงจะมีการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนกลับมา จึงคิดว่าหากหลบออกไปทางชายแดนภาคเหนือคงจะปลอดภัยกว่า มีหลายทางและไม่ค่อยเข้มงวดเหมือนภาคใต้ และคิดว่าจะหลบออกไปทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ข้ามสะพานไปท่าขี้เหล็ก เข้าแคว้นฉานดินแดนของพม่า เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคิมที่นั่น และหากมีโอกาสจะเข้าไปสมัครร่วมกับกองพลที่ 93 ของจีน เมื่อตกลงใจแล้วเขากับคิมก็เดินทางเข้ากรุงเทพ โดยเรือพานุรังสี เพราะเดินทางทางเรือปลอดภัยกว่าทางรถไฟ เพราะตัวเขาเวลานั้นมีรางวัลนำจับ การเดินทางจะต้องระมัดระวังตัวกว่าที่ผ่านมา ครั้งนั้นมีข่าวทางหนังสือพิมพ์ว่า ตอนที่เขาอยู่บนเรือพานุรังสี ได้เล่นไพ่จนหมดตัวถึงกับต้องขายอาวุธปืนคู่มือ แต่ความจริงเวลานั้นเขาเล่นไพ่กัน5 คน เล่นกันอย่างสนุกสนาน การที่เขาขายปืนความจริงแล้วต้องการซื้อปืนกระบอกใหม่ เพราะกระบอกเดิมได้ฆ่าคนตายมาแล้ว2 ศพ เมื่อติดตัวก็จะเป็นของกลาง การเล่นไพ่ครั้งนั้นเขาก็ไม่ได้เสียอย่างที่เป็นข่าว เมื่อเรือมาจอดที่ท่าใกล้กับสะพานพุทธ เขากับคิมก็รีบลงจากเรือ มองดูซ้ายดูขวาแล้วไม่มีใครสะกดรอยตามเขาก็เบาใจ จึงขึ้นแท็กซี่ไปทางถนนจรัญสนิทวงศ์ โดยไปพักที่บ้านของผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ผู้ใหญ่ท่านนี้นัดว่าจะมาหาเขา ให้คอยอยู่อย่าไปไหน ผู้ใหญ่คนนี้ได้มอบกุญแจบ้านไว้ให้เขาพักชั่วคราว คืนนั้นเขารู้สึกว่าคิมไม่สบายใจเลย เพราะตามปกติเมื่ออยู่ด้วยกัน2 คน คิมกับเขามักจะหยอกล้อเล่นกัน แต่คืนนั้นคิมมีแต่ความหวาดกลัว ไม่ยอมให้เขาหยอกล้อเหมือนที่เคย คิมบอกว่ารู้สึกสังหรณ์ใจ เขามองดูนาฬิกาเห็นว่าเป็นเวลา2 ทุ่ม เลยเวลานัดไปชั่วโมงกว่า ผู้ที่นัดก็ยังไม่มา แต่เขาก็ไม่ได้คิดสงสัยอะไร เขารู้สึกง่วงและชวนคิมนอน แต่คิมไม่ยอมนอน เธอจะขอนั่งเฝ้าระวังเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ส่วนเขานั้นไม่ได้สนใจอะไรมากนัก แม้จะปลอบคิมอย่างไรเธอก็ไม่ยอมนอน ที่สุดเขาก็นอนเอาหัวหนุนตักคิมหลับไป เขาหลับนานไปเท่าใดจำไม่ได้ ทันใดนั้นเขาก็ตื่นขึ้น เพราะคิมจับตัวเขย่า และได้ยินเสียงกระซิบของคิมเบาๆ พร้อมทั้งเขย่าตัวแรงขึ้น เขารีบตื่นมาและถามว่าเกิดอะไรขึ้น พอเอียงหูฟังก็ได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวผิดปกติ เขารีบเตรียมอาวุธคู่มือพร้อมสู้ตาย แล้วค่อยๆแง้มหน้าต่างออกมาดู เห็นมีตำรวจล้อมอยู่รอบบ้าน เขาได้กระซิบบอกคิมว่า เราถูกตำรวจล้อมไว้รอบบ้านแล้ว ตอนเช้าตำรวจคงจะบุกเข้ามาจับ คงจะมีการต่อสู้กันเกิดขึ้น ขอให้คิมหลบออกไปก่อนทิ้งให้เขาอยู่คนเดียว หากเราไม่ตายซะก่อนคงจะได้พบกันอีก คิมโผล่เข้าซบหน้าลงบนบ่าแล้วร้องไห้ เธอบอกว่าไม่ยอมจากเขาไปไหนเป็นอันขาด จะยอมตายอยู่ด้วยกัน เขาฟังแล้วก็รู้สึกสงสารเธออย่างจับใจ คิดว่าเขาควรจะหนีออกจากวงล้อมตำรวจไปดีกว่า ปล่อยให้คิมอยู่ในบ้านคนเดียว เช้าขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่บุกมาไม่เห็นเขา คิมก็คงจะปลอดภัย เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการเพียงตัวเขา คิมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ เมื่อเขาบอกคิมตามที่คิดไว้คิมก็ไม่ยอม บอกเป็นตายจะอยู่ด้วยกัน เขาพยายามอธิบายว่า หากคิมไปด้วยเขาก็ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ที่สุดก็จะไปกันไม่รอด แต่คิมก็ยืนยันว่าจะไปด้วย จะเป็นอะไรไม่กลัว ที่สุดเขาก็ใจอ่อนตกลงให้คิมไปด้วย จะหนีรอดหรือไม่รอดก็สุดแล้วแต่บุญแต่กรรมก็แล้วกัน